วันนี้เราจะพาทุกท่านมาแกะรอยความเคลื่อนไหวของ Holding Company ขนาดใหญ่ที่ถูกจับตามองมากที่สุด ตัวจริงเสียงจริงในวันนี้ที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์และพูดถึงมุมมองของ Holding Company ขนาดใหญ่อย่าง InTouch วันนี้คือใคร ไปติดตามค่ะ คุณสมประสงค์บุญยชัย จบการศึกษาปริญญาโทด้านวิศวกรรมศาสตร์จาก เอ ไอ ที และกลายมาเป็นลูกหม้อของเครือชินคอร์ปอเรชั่นมากว่า สิบแปด ปี เคยเป็นหัวเรือใหญ่ของชินแซทเทลไลท์และ AIS ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำองค์กรที่มีความคิด และสามารถพลิกโฉมหน้า AIS ในภาวะวิกฤต จนกวาดรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมมาหลายรางวัล ปัจจุบันมานั่งกุมบังเหียนที่ InTouch Group ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุณสมประสงค์ได้รับรางวัลผู้บริหารระดับสูงดีเด่นของประเทศไทย จากนิตยสาร Institutional Investor และนิตยสาร Asia Money ขอต้อนรับนะคะคุณสมประสงค์บุญยชัยนะคะประธานกรรมการบริหาร InTouch Group นั่นเอง สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการแกะรอยหุ้นของเราในวันนี้นะคะถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลย
โอ้ตื่นเต้นมาก
ใช่ไหมคะพี่แพทพี่แพทติดตาม
ครับ ชอบมากชอบมาก
ติดตาม InTouch มาเป็นประจำอยู่แล้ว
<laughs> ติดตามคุณสมประสงค์มาด้วยครับ
ติดตามคุณสมประสงค์ด้วยนะคะ InTouch เนี่ยจริงๆแล้วถูกจับตามองในหลาย ๆ ประเด็น แต่ว่าหนึ่งประเด็นใหญ่ก็คือเรารู้กันดีอยู่แล้วว่า InTouch นั้นเป็นบริษัทที่เน้นการถือหุ้น การมีส่วนของการร่วมเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าการเป็นเจ้าของของเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มของอุตสาหกรรมโทรคมนาคมซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยใช่ไหมคะพี่แพทคะ
ครับเมื่อกี้ประเด็นคุยกันหลังไมค์กับคุณสมประสงค์นะครับก็อยากให้มาแชร์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับว่าประเด็นที่
ค่ะ
breakthrough
อืม
ที่กลุ่ม holding company ของ InTouch มองเนี่ยมีอยู่ห้าเรื่องซึ่งฟังแล้วน่าสนใจมาก
ค่ะ
คือหนึ่งในเรื่องนั้นก็คือ telecom ใช่ไหมครับมีเรื่องของไทยคมมีเรื่องอยากให้คุณสมประสงค์เริ่มเล่าทีละเรื่องเลยดีกว่าว่าแต่ละแต่ละอุตสาหกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างมากเริ่มจาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
Advance ก่อนดีกว่าคือ เป็นอุตสาหกรรม telecom ที่ตอนนี้จะเปลี่ยนจาก สองจี เป็น สามจี ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าบริษัทเนี่ยในการที่จะดำรงคงอยู่ได้เนี่ย
ครับครับ
sustain ใช้ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนี้มีคำว่า sustainability ความสามารถในการดำรงคงอยู่
ครับ
มันจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย ไม่สามารถจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ได้นะครับ ในการที่เราทำบริษัทมาตรงเนี้ยเรามาถึงตรงปีนี้เป็นปีที่เรากำลังจะเปลี่ยนผ่านพอดี
ครับ
ผมเลยใช้คำว่า breakthrough
breakthrough นะครับ
breakthrough ไม่ใช่ growth
ครับ
breakthrough ไปอันนี้ breakthrough เนี่ย breakthrough อะไรบ้าง แล้วอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้ถึงเรียกว่า breakthrough นะครับ ในบริษัทของเราเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนอยู่ด้วยกัน สี่ บริษัท ก็คือบริษัท InTouch
InTouch ครับ
บริษัท AIS บริษัทไทยคม และบริษัท ซี เอส Loginfo
ครับ
นะครับ ใน สี่ บริษัทเนี่ยเรามีโครงการที่ถือได้ว่าเป็น breakthrough อยู่ ห้า เรื่องด้วยกันนะครับห้าเรื่องด้วยกันนะครับ
ห้าเรื่องนะครับครับ
เอาเรื่องที่หนึ่งที่เมื่อกี้ท่านถามเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ
ครับผม
Mobile phone ซึ่งจริงๆ ผมอยากจะเรียกว่า wireless communication มากกว่าละนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่
อืม
mobile mobile นี่นึกนึกไปถึงเรื่องของโทรศัพท์
โทรเข้าโทร
โทรศัพท์
เคลื่อนที่
ออกใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
คะอ่า
ซึ่งซึ่งเวลานี้เราใช้โทรศัพท์มากกว่าการเป็นแค่โทรศัพท์โทรศัพท์โดยรูปของมันเนี่ยมันแปลว่าการส่งเสียงไปไกลๆ
ใช่ใช่
แต่ความจริงไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
มันใช้ทำอะไรหลายอย่างนะครับ
ครับ
การ breakthrough ที่จะเกิดขึ้นที่ AIS เนี่ยมี สอง เรื่องที่สำคัญนะครับ
ครับ
เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือการ breakthrough ทางด้านเทคโนโลยี
อืม
เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีดิจิทัลที่เรียกว่า สองจี คือ second generation
ครับ
เราใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า จี เอส เอ็ม แล้วก็ Edge ในการส่ง Data ตอนนี้นะครับใช้มานานแล้วนะครับ
ค่ะ อืม คือตัว E ที่ขึ้นอยู่บนโทรศัพท์ใช่ไหมคะเวลาเรามี
โทรศัพท์ใช่ครับ
Edge นั่นคือสัญญาณ Edge
Edge ครับ
แต่ตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนไป
เรากำลังจะเปลี่ยนไป
สามจี
อ๋อ
ใช่ครับ ไปไปสู่ third generation อันนี้ breakthrough ทางด้านเทคโนโลยี
ครับครับ
ในในระบบ Edge เนี่ยความเร็วเนี่ยมันจะต่ำกว่า สามจี สามจี จะให้ความเร็วสูงกว่าในในขนาดประมาณ สิบ กว่าเท่า นี่เป็น breakthrough ทางด้านเทคโนโลยี breakthrough อีกด้านหนึ่งคือ breakthrough ทางด้าน regulation
อืม
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยบริษัท
อืม
AIS เราทำธุรกิจภายใต้สัญญากับองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็น ที โอ ที สัญญานี้ทำมา ยี่สิบ กว่าปีละนะครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยในประเทศเนี่ยคนที่จะทำโทรคมนาคมได้มีอยู่
อืม
สอง รายตามพระราชบัญญัติ นั่นก็คือ ที โอ ที และก็ ซี เอ ที นะครับต่อมาก็มีพระราชบัญญัติอันใหม่ขึ้น
ครับ
เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยเรื่องการจัดสรรคลื่นความถี่ แล้วก็ในพระราชบัญญัติอันนั้นเนี่ยก็เป็นการยกเลิกพระราชบัญญัติเก่าไปทั้งหมด เพราะฉะนั้น ที โอ ที และ ซี เอ ที เนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ประกอบการธรรมดา ไม่ได้เป็นผู้กำกับดูแลละ
อืม
ผู้กำกับดูแลนี่ก็คือกสทช
ค่ะ
อืม
กสทช ก็จะมาประกาศประกวดราคาใบอนุญาต ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ breakthrough ทาง regulation
ค่ะ
ครับ
AIS เนี่ยมี breakthrough สองเรื่อง
ครับ
จากเทคโนโลยีเรื่องหนึ่ง แล้วก็จากด้านของ
อืม
regulation เรื่องหนึ่ง
แล้วตัวที่น่าสนใจคือแต่ก่อนที่คุณคุณสมสมประสงค์เล่าคือแต่ก่อนคนใช้ตัว
ค่ะ
Data นี่แค่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงครับตอนนี้มัน
ใช่ครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ไม่ถึง สิบ ปีที่ผ่านมาประมาณเจ็ดแปด
ครับครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย รายได้ Data Services เนี่ยเมื่อเทียบกับ Total Services เนี่ยมีปริมาณน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์และหลังจากนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้มีถึง
ครับ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้
ก็แสดงว่าความความพัฒนาขึ้น
ค่ะ
ของของผู้ใช้บริการเนี่ยสูงขึ้น ความพร้อมของผู้ใช้บริการสูงขึ้น เขาใช้ Data ทำอะไรนะครับ ก็อะไรก็ตามที่ไม่ใช่เสียง
ค่ะ
รวมๆนะครับ สมัยก่อนคนส่ง short message ก็น้อยเดี๋ยวนี้ก็มากขึ้น
ครับ
ต่อมาก็ส่งรูปภาพ
ครับ
อืม
แต่ก่อนกล้องโทรศัพท์กล้องที่อยู่ในโทรศัพท์มีน้อยแล้วก็ราคาแพง ปัจจุบันกล้องที่อยู่ในโทรศัพท์มีมากครับ
มีทุกเครื่อง
แล้วก็เป็นสิ่งที่คนความมีความคุ้นเคย
ค่ะ
ทำได้ด้วยความสะดวก
ครับ
แล้วก็ส่งมันก็เกิดพฤติกรรมใหม่ เช่น เวลาไปไหนกินข้าวก็ถ่ายรูปส่งมาให้เพื่อนดูนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็ถ่ายรูปมา ตอนนี้ก็ต่อยอดไปยังโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยการกำเนิดขึ้นของ device รุ่นใหม่ เช่นสมาร์ทโฟนนะครับ เช่นแท็บเล็ต เช่น พี ซี เช่นโน้ตบุ๊ก
ค่ะ
ก็เลยทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ต ใช้อีเมล
ครับ
searching หาข้อมูลผ่านสิ่งเหล่านี้ในขณะที่เคลื่อนที่ ตรงนี้ขออนุญาตเรียกว่า
อืม
wireless communication ได้เต็มเต็มรูปแบบนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ในเจ้าหน้าที่ที่เป็นด้านของพวกพวก retail พวกขายส่ง ก็ไปที่ร้าน retail เนี่ยไปดูสำรวจว่าอ้อมีของเหลือของขาดของอะไรออเดอร์จะเกิดขึ้น
ค่ะ
replenishment order เกิดขึ้นทันที
อันนี้แหละเป็นภาพที่เราเห็นมาในหนัง
นี่นี่
ใช่
เมื่อก่อน
ใช่ไหมครับ
อ่านะคะแต่ตอนนี้คือ
ตอนนี้เป็นจริงแล้ว
มันเกิดขึ้นจริงวิถีชีวิตของคนเราจะเปลี่ยนไปจริงๆก็เลยกลายเป็น
เปลี่ยนไป
breakthrough ที่ หนึ่ง ของ
ใช่
อืม
ทาง AIS ที่ InTouch วางไว้ว่า
เอ ไอเอส ครับ
มี
ใช่ครับ
จะเข้าไปอยู่สู่ยุค
มีประเด็น
สามจี
น่าสงสัยนิดนึงนะฮะคือ
ค่ะ
breakthrough อันแรกเนี่ยคือก็จะเป็น
อืม
target ของบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ เอเอส
ค่ะอืม
นะฮะ
อืม
เอ่อทางนี้ก็ใหญ่นะครับ
อ่ะ
จะมีนโยบายยังไงฮะว่าสององค์กรจะเข้ามาดูแลซึ่งกันและกันหรือเปล่าครับ
อืมอืม
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
ครับ
คือคือ InTouch นี่ทำหน้าที่เป็น shareholder
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้บริหารจาก InTouch เนี่ยไปเป็นกรรมการอยู่ใน เอไอเอส
กำหนดนโยบายป่ะครับ
ใช่ แล้วการการทำงานเนี่ยประสานกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ ผู้บริหารจาก เอ ไอ เอส กับทาง InTouch ก็ประสานกัน เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในนโยบายจะมีการถ่ายทอดกันเสมอ
ค่ะ
แต่การทำงานในรูปของทางบริษัทมหาชน ยังมีความพร้อมสมบูรณ์ในเรื่องของการธรรมาภิบาล ในเรื่องของ
ครับ
transparent
ครับ
นั่นคือกระบวนการตัดสินอะไรต่างๆก็จะเป็นไปโดยกระบวนการของคณะกรรมการบริหาร
โปร่งใสดี
คณะกรรมการบริษัท
อืม
มีคณะกรรมการที่มาจากกรรมการอิสระ ทุกอย่างก็จะโปร่งใส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเราทำทั้งสองอย่างควบคู่กัน
อ่า
คือความรู้ทางด้าน profession อันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ความรู้แล้วก็การปฏิบัติทางด้านธรรมาภิบาลอีกอันหนึ่ง ควบคู่กันไปไม่ให้มีตกหล่นไม่บกพร่อง
อืม
อืม
ครับ
อืม
นั่นคือบริษัทลูกบริษัทแรกนะคะ
ที่จะที่ break
ที่
ที่
through ใช่
breakthrough
breakthrough ไป
ที่ AIS นะครับ
คือ AIS นั่นเองนะคะ
เอ ไอ เอสที่กำลังจะไปเกิดขึ้น
ฟังดูแค่นี้ก็น่าตื่นเต้นแล้วนะคะกับ
อืมครับ
อืม
อะไรใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ AIS ภายใต้การดำเนินงานของ InTouch ด้วยนะคะแต่อีกหนึ่งบริษัทที่น่าสนใจไม่น้อยแล้วก็กำลังเป็นกระแสข่าวในปัจจุบัน
ครับครับ
ฮอตมากฮอตมาก
ด้วย นั่นก็คือไทยคม
อืม
ไทย
นั่นเอง
ใช่
คม
ใช่ครับ
พี่ป้อม
โอ้โหได้ยินมา
เป็นยังไงคะ
ตลอดตั้งแต่ต้นปีเลยครับว่าจะยิงขึ้นไปอีกแล้วนะฮะ
อืม จะยิง อ่า
ไทยคมหก
ใช่ค่ะนอกจากหกแล้วจะมีต่ออีกหรือเปล่า
นะฮะ อืม เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้า
break
เก้า
breakthrough ของไทยคมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เอ่อเป็น breakthrough ที่สำคัญเลยนะครับเพราะว่าไทยคมขณะนี้ได้รับใบอนุญาตในการประกอบการดาวเทียมจากกสทชเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เขาได้แล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับไทยคมหกนั้นเป็นดาวเทียมที่อยู่ภายใต้สัญญาปัจจุบัน
อ๋อครับ
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง
ครับ
จะส่งขึ้นไปประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้า
ในในในการในครั้งนี้เราใช้ดาวเทียมของสหรัฐ แล้วก็จรวดของสหรัฐ ก็
ครับ
อืม
จะไปส่งที่ฟลอริดาคานาเวอรัล
อืม
ก็คือพยายามคัดเลือกของที่มีคุณภาพที่สุดเอามาใช้
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
ดาวเทียมไทยคมเจ็ดจะไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันออก
ครับ
ซึ่งกำลังดำเนินการ
ครับ
ขณะนี้นะครับสร้างดำเนินการเพื่อจะให้เกิดการสร้างขึ้น แต่เวลานี้มี temporary คือมี ให้บริการชั่วคราวมาซิดอยู่แล้วสามารถใช้งานได้
ชั่วคราว อืม ครับ
แล้วก็อีก สอง ดวงอยู่ในระหว่างริเริ่มโครงการคือไทยคมแปดกับไทยคมเก้านะครับไทยคมเก้านี่พอดีริเริ่มแล้วไทยคมเก้าล่วงหน้าไปได้ก่อนหน่อยหนึ่ง
อันนี้คือแปดกับเก้านะอ๋อครับ เก้าแซง
กับแซงไปนิดหนึ่งตอนนี้ไทยคมเก้าเนี่ยเรากำลังจะไป
ค่ะ
park ดาวเทียมชั่วคราว
อืม
ไว้ที่ตำแหน่ง ห้าสิบจุดห้า ตะวันออก
ค่ะ
ครับ
ครับ
ไทยคมเจ็ดจะเป็นดาวเทียมภายใต้ใบอนุญาตดวงแรกของประเทศไทย
อืม
โอ
นะครับโดยกสทช.
อ๋อ้ ครับ
ครับ
ค่ะ ถามถึงเรื่องของการรับรู้รายได้สักนิดนึงค่ะ ว่าอย่างไทยคมหกเองจะมีการรับรู้รายได้เมื่อไหร่คะ
ตอนนี้ได้ทำ presale แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าส่งเดือนมิถุนายนเนี่ย จะใช้เวลาหลังจากนั้นเข้าสู่ orbit อีกประมาณ สาม สัปดาห์
ครับ
ผมก็คิดว่าประมาณปลายเดือนกรกฎาคมปีหน้าเนี่ยก็จะสามารถให้บริการเชิงพาณิชย์ได้
กรกฎา ครับ
ค่ะ แต่อีกหนึ่งบริษัทลูกที่น่าสนใจที่ทาง
อืม
InTouch นั้นถือหุ้นอยู่ด้วยก็คือ ซี เอส Log Info นั่นเองอีกหนึ่ง
อืม ครับ
breakthrough น่าจะมาจาก ซี เอส Log Info และก็สามารถดึงในเรื่องของการร่วมมือกันของทั้ง สาม บริษัทย่อยร่วมกันด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วจะมองอย่างนี้ว่า สามจี กับ
อืม
ซี เอส Lox Info เนี่ยบางทีมองว่า
ค่ะ
conflict กันหรือเปล่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าให้บริการอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ในมุมนี้จริงๆแล้ว
มันมันจะยังไง
เป็นยังไงครับ
ไม่ไม่ไม่
ฮะครับ
conflict นะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อ AIS เป็นผู้ให้บริการโครงข่าย
ครับ
คือทำโครงข่ายนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ใช้บริการเกาะเข้ากับโครงข่าย แต่ว่าทางด้านของ ซี เอส Log Info ในปัจจุบันนั้นเป็น Internet Service Provider
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเป็นผู้ที่รับใบอนุญาตทาง Internet Service Provider
ค่ะ
คนที่มาเป็นลูกค้าเขาเนี่ยก็จะจดทะเบียนเข้ากับการเป็น User ทางด้านอินเทอร์เน็ต แต่ในขณะที่ใช้นั้นอาจจะใช้โครงข่ายของ AIS ก็ได้ เพราะฉะนั้น ซี เอส Log Info กับ AIS เนี่ยเป็นเป็น complement กัน
ครับ
นะครับ
อ๋อช่วยกัน
ใช่ครับสำหรับอนาคตนั้นเนี่ย
อืม
เราก็เห็นว่า ซี เอส Log Info น่าจะ move ไปข้างหน้า คือ scope ของบริษัทกำหนดไว้เป็น สี่ เรื่อง คือ Telecom Media
ครับ
ไอ ที แล้วก็ Digital Content
ครับ
ครับครับ
นะครับ ในส่วนของ Internet Service Provider เนี่ยเขาจะ provide service ให้กับ Internet User
อืม
Internet User นั้นอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตจากสาย หรือจาก Wireless ก็ได้
ค่ะ
ครับ
ยกตัวอย่างการใช้สมาร์ทโฟนเข้าดูอีเมล นี่คือการใช้อินเทอร์เน็ตจาก Wireless
อืม
ครับ
นะครับในขณะที่ใช้อินเทอร์เน็ตณโต๊ะทำงาน
ครับเสียบสายแลน
แล้วก็เจ้าพีซี เนี่ยเสียบสาย
จับสาย
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันแล้วก็เป็นลูกค้า
ครับ
ซี เอส Log Info เหมือนกันแต่ตอนนั้นใช้โครงข่ายสายละ
อืม อืม
อ๋อ
คนละอย่างกัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ในอนาคต ซี เอส Log Info จะ move ไปสู่อะไร ผมก็กำหนดให้
อืม
move ไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Cloud Computing
ค่ะ
ครับ
นะ Cloud Computing นี่เป็นเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ซึ่งเชื่อว่าผมมีความมั่นใจว่าจะเป็นบริการทางด้าน
อ๋อ ครับครับ
ไอ ที สำหรับโลกในยุคอนาคต
คลาวนี่
อืม
นะครับ Cloud ใช่ครับแปลมาแปลว่าก้อนเมฆนั่นเลยนะครับ
คือก้อนเมฆ ครับอืม
ค่ะ
นั่นก็คือ user ไม่ต้องรู้ว่ามันคืออะไร มันเหมือนมองเข้าไปในก้อนเมฆ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าทั้ง Data Database แล้วก็ Application จะไปอยู่ในก้อนเมฆอันนั้น
อืมถ้ายก
อืม
แล้ว
ตัวอย่างง่ายๆ เอาใกล้ตัวเรานิดนึงก็เหมือน Facebook เวลาเราอัพรูปขึ้นไป
อืม
รูปนั้นก็จะไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่าเราจะดึงขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้จากระบบอินเทอร์เน็ตการเชื่อมต่อค่ะ
ใช่ อืม ก็ได้นะครับ ใช่ใช่ครับ ถ้าเป็น cloud ก็เรียกว่าอยู่ในก้อนเมฆกันแล้วกันนะครับแล้ว
ค่ะ
คือมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นเป็นฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในอากาศถูกไหมครับ
ถูกครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ล่ะนะครับ
ค่ะ
อ๋อแต่ก่อนฮาร์ดดิสก์อยู่ในคอมพิวเตอร์เราแต่เดี๋ยวหน่อยอยู่ในอากาศเราเข้าจากที่ไหนก็ได้
นะจะ อยู่ในอากาศ ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
ใช่ครับเราเราในฐานะ user เรานี่แปลว่า user เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ทำหน้าที่ access เข้าไป
อืม
เพราะฉะนั้นเรา access เข้าไปทั้ง
อืม
data
ครับ
แล้วก็ access เข้าไปทั้งด้านแอปพลิเคชัน ในการเนี้ผมได้กำหนดว่า ซี เอส Loginfo เนี่ยจะมี สี่ แกนหลักในการให้บริการ
ครับ
นะครับแกนหลักที่สำคัญ สี่ แกนหลักประกอบไปด้วย หนึ่ง reliability จะหมายถึงว่าเวลาผู้ใช้ใช้เนี่ยต้องมีความคงเส้นคงวา
ค่ะ
ครับ
ระบบนี้ต้องสามารถพิสูจน์ได้ในทางวิศวกรรม ว่ามันมีความสามารถในการที่จะรองรับได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปนะครับ
อืมครับครับ
อันที่ สอง ก็คือต้องมี availability คือในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยบางทีลูกค้าเนี่ยมี demand surge ก็คือว่าความต้องการมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมีอะไร
อืม
เราต้องมีความพร้อมที่จะตอบสนองนี่ availability ต่อไปก็คือเมื่อมันเสียแล้วล่มแล้วเนี่ยเราสามารถจะกู้ได้เร็วแค่ไหน
ค่ะ
Solution
นี่คือ serviceability
อ๋อ
ค่ะ
และที่สำคัญอันสุดท้ายคือ
ครับครับ
security
อืม
อืม
ว่าคือข้อมูลทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีชั้นของความปลอดภัยเนี่ยยังไง อย่างสมมุติว่าเป็นข้อมูลของบริษัทที่ทำธุรกิจการค้ามาก
ค่ะ
อาจจะมีชั้นของความปลอดภัยหลายชั้น ซึ่งอันเนี้ยจะพิสูจน์ได้โดยทางหลักวิศวกรรม ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันแปลว่าปลอดภัยขนาดนี้
อืม ค่ะ
ส่วนข้อมูลที่เป็นข้อมูลธรรมดาทั่วๆไปเช่นไปถ่ายรูปท่องเที่ยวมา อันนี้ก็อาจจะชั้นความลับ
อืม
ชั้นความปลอดภัยอาจจะลดลง
ค่ะ
ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับระดับของการให้บริการเพราะฉะนั้นถ้าเราประกอบไปด้วย
อืม อ๋อครับ
สี่ อย่างนี้ reliability availability serviceability และ security ก็จะทำให้ลูกค้ามั่นใจ
ค่ะ
ลูกค้าแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ
อ่า
กลุ่มหนึ่งก็คือพวก corporate
ค่ะ
corporate ก็ไล่ไปตั้งแต่ very large ซีเมนต์ไทยเนี่ย
อืม
very large เป็นต้นนะฮะ large medium small
ค่ะ
ซึ่งคนกลุ่มนี้ในอนาคตเนี่ยเขาก็อยากจะโฟกัสใน core business ของเขา
อืม
อืม
เขาก็ไม่อยากที่จะมาใช้ใช้เวลาหรือว่าลงทุนตั้ง ไอ ที department อะไรขึ้นมา
ครับ
ถ้ามีบริการแล้ว outsource ออกไปได้ อันนี้ก็จะทำให้เขาคล่องตัวขึ้น
อ๋อคือนี่เอาซอร์จากบริษัทใหญ่ๆเลย
เอามาใช่ครับนะ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ แต่ว่าลักษณะวิธี outsource การให้บริการก็ลดหลั่นกันไป
ครับ
แล้วแต่ว่าบริษัทนั้นเขาต้องการยังไง ส่วน individual user หรือว่าผู้ใช้รายย่อยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสใช้
อืม
cloud computing ปัจจุบันนี้ก็มีโอกาส เพราะว่าบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยมีความโน้มเอียงที่จะเก็บข้อมูลไว้ใน ซี ดี ไว้ใน hard disk มากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
นะครับ ยกตัว